มงคลชีวิต38ประการมงคลข้อแรกคือการไม่คบคนผ่านและมงคลข้อที่สองการเลือกคบแต่บัณฑิตมงคลชีวิตทั้งสองข้อนี้เป็นหลักสำคัญในการฝึกฝนอบรมตนเองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตพราะถ้าปฏิบัติตามหลักธรรมสองข้อเบื้องต้นนี้ไม่ได้ การที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรมก็เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยากเหมือนกับการเดินขึ้นบันไดเราจะต้องก้าวผ่านขั้นแรกๆให้ได้เสียก่อนจึงจะสามารถก้าวเดินต่อไปได้อย่างมั่นคงคนเราก็เช่นเดียวกันจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ก็ต้องรู้จักเลือกคบคนให้ดีแต่คบกับบัณฑิตนักปรา์เราก็จะพลอยเพลองปราดตามไปด้วยแต่ถ้าคบหากับคนพาลอัปมงคลทั้งหลายก็จะลังไลมาสู่ตัวเราได้เพราะฉะนั้นผู้ที่หวังความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตจะต้องไม่มองข้ามสิ่งเหล่านี้เพราะนั่นหมายถึงความเจริญก้าวหน้า หรือตกต่ำย่ำแย่ในชีวิตของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเดินทางไกลไปสู่อายตนะนิพพานเราจะต้องอยู่ใกล้ชิดกับบัณฑิตนักปราดใกล้ชิดกับพระรัตนตรยัยและต้องมีพระรัตนตรยนะัยเป็นที่พึ่งที่ระล,ลึกอย่างเดียวเท่านั้นเพื่อที่ชีวิตของเรา จะได้สมหวังดังใจปรารถนาในการเข้าถึงพระตัตนตไตราภายในกันทุกๆคนเลยนะจ๊ะมีวาทธรรมซึ่งปรากฏในสมมิตเตราคาถาความว่าตาตาบอดเกาะกิ่งไม้เล็กๆย่อมจมลงไปในห่วงน้ำใหญ่ฉันใดกลุตรบทอาศัยคนเกียรติคร้านดำรงชีพอยู่ ก็ยอมจมลงในสังสารวัฏฉันนั้นเหมือนกันเพราะฉะน,นั้นบุคคลพึงเวน้นคนเกียรตครา้าผู้มีความเพียรเลวสามเสียควรอยู่กับบัณฑิตทั้งหลายผู้สง,งัดเป็นอริยะมีใจเด็ดเดี่ยวบำเพ็ญฌานมีความเพียรอันปราลบแล้วอยู่เป็นนิดจากเถราคาถาบทนี้ได้ชี้ ให้เราเห็นว่าสภาวะแวดล้อมมีความเกี่ยวเนื่องถึงกันหมดแต่ได้พูดเปรียบเทียบให้เราเห็นด้วยการพูดถึงเต่าตาบอดที่อยากจะแวกว่ายอยู่เหนือพื้นน้ำแต่ว่าเมื่อมองไม่เห็นจะไม่ก่ออาศัยกิ่งไม้เล็กๆแต่ก็ไม่อาจที่จะลอยตัวอยู่ได้เพราะการจะลอยตัวอยู่ได้จะต้องอาศัยเกาะ กิ่งไม้ใหญ่เป็นเครื่องยึดเหนีย่ยวคนเราก็เช่นกันจะต้องคบหาคนดีมีศีลมีธรรมมีปัญญาและความเพียจรจึงจะสามารถเอาดีได้เพราะเราครบคนเช่นไรเราเองก็จะเป็นคนเช่นนั้นคบคนเกียรคร้านก็จะเป็นคนเกียดคร้าน ครบคนขยันก็จะเป็นคนขยันฉะนั้นหากเราปรารถนาความเจริญรุ่งเรืองให้กับตนเองก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเลือกครบแต่บัณฑิตนักปราชเพราะการครบมิตรนั้นไม่ได้เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของชีวิตแต่เป็นทั้งหมดของชีวิตเราเลยทีเดียวกัลยาณมิตรถือว่าเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ที่จะทำให้ชีวิต มีแต่ความเจริญก้าวหน้าฝ่ายเดียวดังนั้นการครบคนหรือเลือกคบเพื่อนจึงมีความสัมพันธ์มากทีเดียวนะจ๊ะสำหรับวันนี้หลวงพ่อก็มีตัวอย่างของพระวิมลเถระซึ่งท่านเป็นพระที่กล้าแก้ไขปรับปรุงตนเองมาท่านพิจารณาเห็นว่า คนที่ตอนกำลังคบหาด้วยนั้นจะทำให้ตัวท่านสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตให้สูงขึ้นได้ท่านกระแดปฏิบัติตามคำแนะนำด้วยความนอบน้อมปราศจากทิฏฐิมานะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเรามารับฟังกันเลยนะจ๊ะในดียกานมิวบาศกชื่อสมมิตตะ ท่าเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการอันกระทำไว้ดีแล้วในพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าองค์ก่อนๆหลายพระองค์แต่ก็มีอยู่ชาติหนึ่งที่ท่านได้สั่งสมบุญเป็นพิเศษและเป็นที่ประทับใจไม่รู้ลืมคือท่านได้เกิดในตระกูลฐานะดีตระกูลหนึ่งในยุคข,ของพระผู้มีพระภาคเจ้าสมมนามวาสิขี รังหนึ่งแ่ในสดับรับฟังพระพุทธคุณที่พนันานาถึงพระปัญญาทิคุณพระมหาการุณาธิคุณและพระบริสุทธิ์ที่คุณที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์และเทวดาทั้งหลายจึงเกิดจิตเลื่อมใสในพระพุทธองค์เป็นอย่างมากต่อมาวันหนึ่งโดยแจขงท่านดิตรึกกระลึกนึกถึงพระพุทธคุณจึงเกิดความปีติ แผ่ซ่านอยู่เป็นประจำทำให้รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจอยู่เสมอพะท่านได้เห็นต้นทองกวาวี่มีดอกบานสะพรังจึงเก็บอดดอกทองกวาวมาแล้วยนดอกทองกวาวขึ้นไปในอากาศพระบูชาแด่พระสัมมาสมัมพุทธเจ้าด้วยบุญแหความเลื่อมใสนั้นทรงผลให้ท่านได้ท่องเที่ยวอยู่แต่ในสุขติภูมิ คือเวียนว่ายตายเกิดอยู่แต่ในเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายโดยไม่พลัดไปเกิดในทุกติเลยครั้นมาถึงในสมัยพุทธกาลบุญก็ได้นำพาท่านให้มาเกิดในตระกูลของพราหามณนะเมืองพาราณสีได้มีนามว่าโสมิตะเมื่อเติบโตขึ้นจะเรียนจนจบตรายเพศแล้ว ก็มีความคุ้นเคยกับพระวิมลเถระคราวไดที่สะดวกก็จะไปฟังธรรมกับพระเถระอยู่เสมอเสมอพรามโสมิตะยิ่งได้ฟังธรรมของพระเถระแล้วก็ยิ่งมีความเรื่อมใสศรัทธาในพระศาสนาเพิ่มมากขึ้นทุกวันจนกระทั่งในที่สุดก็ได้ตัดสินใจออกบวชและได้ฝากตัวเป็นลูกศิึ์กับพระเถระ แต่เนื่องจากพระวิม,มลเถระท่าน,น,นไม่คอยอาใจใส่ในการประพฤติปฏิบัติธรรมเท่าที่ควรในแต่ละวันหลังจากฉันเสร็จแล้วท่านก็จะหนักปในการจำวัดพักผ่อนได้ปล่อยวันเวลาให้ผ่านไปโดยปล่าประโยชน์อยู่ต่อมาเมื่อนา,นานวันเข้าพระสมิตะเห็นว่าการที่ท่านอยู่ใกล้ปถระ,ถระ อาจจะเป็นเหตุให้ตนตินิสัยอย่างนั้นไปด้วยจึงหาเหตุผลบอกพระเถระว่าต้องการจะไปทำความเพียรที่อื่นเมื่อได้รับอนุญาตแล้วก็ได้ไปฝากตัวเป็นสิษย์กับพระมหากาสปะเถระท่านก็ได้ยึดเอาพระมหากาสปะเป็นต้นบุญต้นแบบในการฝึกฝนตนเองแล้วก็ตั้งตนอยู่ในอวาาของพระเถระ ได้เริ่มเจริญกรรมฐานบำเพ็ญเพียรภาวนาต่อมาไม่นานก็ได้บรรลุพระอรหัตตผลเมื่อทันเด้สำเร็จเป็นพระอรหันตแล้วก็กล่าวคติธรรมว่าเราเห็นต้นทองกวาวมีดอกบานจึงประคองอัญชรีนึกถึงพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดแล้วนำดอกทองกวาวโยนขึ้นบูชาในอากาศ โดยกรรมที่ทำไว้ดีแล้วนั้นแล้วโดวยการตั้งเจตจำนงไว้เราละร่างมนุษย์แล้วได้ไปสวรรค์ชั้นดาวดึงในกับที่31แต่พระธรกับนี้เราได้ทำกรรมใดในการนั้นโดยกรรมนั้นเราไม่รู้จักทุกติเลยนี่ก็เป็นผลอย่งพุทธบูชาเราเผากิเลสทั้งหลายแล้ว พบทั้งปวงเราถอนขึ้นแล้วเปรียบเสมือนช้างตัวประเสริฐตัดบ่วงได้เด็ดขาดแล้วเป็นผู้ประดาศจากกิเลสอาสวะการมาในสำนักแห่งพระพุทธเจ้าของเราเป็นการมาดีแล้วหนอวิชาสามเราได้บรรลุแล้วคำสอนคองพระสัมมาสัมุทธเจา้าเรากระทำสำเร็จแล้ว หลังจากบำเพ็ญสมณธรรมอยู่กับพระมหากัสสปะเถระได้ระยะหนึ่งท่านก็น,นึกถึงพระอาจารย์เก่าคือท่านพระวิมลเถระด้ความเมตตาแกรงว่าการบวชของพระอาจารย์จะเป็นโมฆะจึงได้ออกเดินทางไปเยี่ยมเยียนเพื่อทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรให้เมื่อไปถึงก็ได้พูดเป็นกติธรรมให้พระอาจารย์ ได้สติว่าเตาต,า,ตาบอดเกาะกิ่งไม้เล็กๆย่อมจมลงไปในห่วงน้ำใหญ่ฉันใดกุรบุตรอาศัยคนเกียดติคร้านย่อมจมลงในสังสารวัตรฉันนั้นเหมือนกันเพราะฉะน,นั้นบุคคลพึงเว้นคนเกียดติคร้านผู้ไม่ปราลบความเพียรเสียควรอยู่กับบัณฑิตท,ทั้งหลายผู้สงัดเป็นอริยะ มีใจกล้าหานเด็ดเดียวบำเพ็ญฌานปราลบความเพียรอยู่เป็นนิดพระวิมระเมื่อได้ฟังกติธรรมนั้นแล้วก็เกิดความสลดสังเวชใจในข้อวัดปฏิบัติของตนจึงเริ่มตั้งใจลงมือปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังและไม่นานนักท่านกระด้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ด้วยเหมือนกัน เห็นไหมจ๊ะว่าการจะได้บรรลุปเป้าหมายอันสูงสุดของชีวิตนั้นนอกจากจะต้องอาศัยบุญเก่าที่สั่งสมมาอย่างดีแล้วเรายังจะต้องรู้จักการเลือกคบคนอีกด้วยเราบุคคลคบคนเช่นไรก็จะเป็นคนเช่นนั้นเนื่องจากชนทุกเชื้อชาติทุกศาสนาต่างก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกันไป เราต้องรู้จักใช้วิจารณญาณในการเลือกคบคนถ้าไม่เลือกให้ดีชีวิตอาจหมดโอกาสที่จะได้บรรลุมรรคผลนิพพานในภพชาติปัจจุบันดังนั้นเมื่อลโลกสั่งสมบุญอะไรเอาไว้ก็จะลืมที่จะติษฐานให้ห่างไกลจากคนภายคนพานให้เด้คบจะ่บัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลายท่านจะได้คอยชี้แนะ เราพบกับบัณฑิตภายในคือได้เข้าถึงพระธรรมกายซึ่งท่านเป็นผู้รู้แจ้งที่แท้จริงถ้าทำได้อย่างนี้นอกจากเราจะสามารถมีที่พึ่งอันประเสริฐคือพระรัตนตรัยภายในแล้วก็ยังจะสามารถเป็นกรณีวิทีดีให้กับชาวโลกได้อีกด้วยนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อขอหนวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้มีสุขภาพประนมามัยสมบูรณ์ แข็งแรงมีอายุไขยืนยาวได้สร้างบาร,รมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายให้มีดวงปัญญาสว่างสวยัยได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่าน ธรรมาตายเจดีมณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานปราบนิพพานถึงสุดแผ่นธรรมมาเธอท่านผู้ใจบุญมาช่วยคำจุนพระพุทธศาสนารวมกันสถาน